สวัสดีค่ะแม่แม่เช้ามากนะคะกำลังไปทำงานใช่ไหม พบกับครูก้อย BabyandMom นะคะ วันนี้เช้ามากเดี๋ยวครูก้อยจะมีถ่ายรายการกอดรัดฟีลทริปนะคะ กับน้องเมดาแล้วก็ป๊าป๊าเจมส์นะคะ เพิ่งสระผม เสร็จใหม่ๆนะคะ เพิ่งเป่านะคะ ใช้แชมพูมะกรูดหลายคนถามครูก้อยนะว่าอยู่ในช่วงดำเนินการหรือเปล่าหนูอยากใช้บ้างตามครูก้อยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ครูก้อย3เดือนเข้า4เดือนแล้วกำลังทดสอบตัวเองคือเป็นคุณแม่ท้องที่ผมไม่ร่วงนะคะ อันนี้สระเองเป่าไม่ได้ใดนะคะสระเมื่อกี้เลย อันนี้เดี๋ยวให้ดูนี่คือหวีนะ อันนี้หลังจาก เป่าผมเสร็จเมื่อกี้นะคะ อันนี้ไม่ได้ไดผมอะไรเลยแค่เป่านะคะ เพราะครูก้อยใช้มาตั้งแต่ช่วงที่ ก่อนที่จะใส่ตัวอ่อนนะคะ คือก็ใช้ออร์แกนิกหมดอยู่แล้ว แล้วก็ช่วงท้องนะคะ เป็นแชมพูมะกรูด ครีมนวดมะกรูด ยังไม่มีมาให้แม่ๆนะกำลังดำเนินการให้หลายๆคนถาม อันนี้มาทดสอบให้ดูว่า ผมไม่ร่วงจริงๆนะคะ บางคนบอกว่ามีอะไรแก้ปัญหาผมร่วงหลังคลอดไหมอ่ะดู ใช่ไหมถ้าคนผมร่วงเนี่ยหวีอ่ะมันก็ต้องร่วงแล้วใช่ไหม อันนี้หน้าไม่แต่งนะแม่หน้าสดเพราะว่าเดี๋ยวเข้าไปที่รายการเดี๋ยวเขามีแต่งหน้าทำผมให้กูก็เลยแค่สระเฉยๆไม่ได้ม้วนไม่ได้ใดไม่ได้อะไรไปเพราะเดี๋ยวเขาทำให้อยู่แล้วไง แล้วก็หน้าก็ไม่ต้องแต่งอันนี้ทาครีมกันแดด Is Love ทาเซรั่ม Is Love ทากันแดดไปเพราะว่าวันนี้มีถ่าย location คือวัดเบญจมาบพิตร นะคะ Good morning ค่ะเนาะนี่ ไม่ร่วง ไม่ร่วง ถ้าร่วงมันคงร่วงแล้วใช่ไหมเนี่ยมันเดือนที่3เข้าเดือนที่4แล้วอะมันไม่มีไม่ร่วงเลยอะ แล้วผมก็ยังหนาเหมือนเดิมเราก็แบบกลัวว่า ผมเราจะบางลงอะไรลงหรือเปล่าใช่ไหม เราก็ไปตัดมานี่ไปตัดมาเยอะแล้วนะปกติว่าผมยาวกว่านี้ ตั้งแต่ตอนที่จะคลอดอะไปตัดมาเยอะแล้วเพราะว่ากลัวว่าผมตัวเองจะร่วง <laughs> สรุปก็คือไม่ร่วงจริงๆมันคืออาหารการกินนั่นแหละเพราะว่าเรากินอาหารที่แบบมีโปรตีนเยอะแล้วก็พวกธัญพืชพวกอะไรอย่างเงี้ยเยอะตั้งแต่ตอนท้องงาดงงาดำ flaxseed อัลมอนด์ลูกเดือยอะไรพวกเนี้ยอ่ะเดี๋ยวมื้อเช้าจะมาทำอะไรกินกันนิดๆหน่อยๆตามมาดูเนาะ จะกินตัวนี้นะเอาตัวที่แกะแล้วเนี่ยค่ะ เป็น flaxseed อัลมอนด์อันนี้มีอัลมอนด์ flaxseed แล้วก็อันนี้ลูกเดือย นะมันคือ Good Grain แล้วก็เดี๋ยวทำให้สามีด้วยน้องเมดาป๊าป๊ากำลังแต่งตัวให้อยู่ของครูก้อยจะ mix กับอะโวคาโดเนาะแล้วก็ของพี่เจม จะกินกล้วยหอมกล้วยหอมเนี่ยไม่ไหวแล้วนะคะอยู่ในตู้เย็นมาหลายวัน <laughs> ไม่เป็นไรค่ะเราจะทำสมูทตี้ เราจะทำสมูทตี้ แล้วก็ไหนๆ mix ใช่ไหมครูก้อยจะ mix จริงๆอ่ะมันมีนมอัลมอนด์แหละใช่ไหมคะแต่ว่าอันเนี้ยในเนี้ยในตัวเนี้ยมันมีอัลมอนด์อยู่แล้วแล้วก็มันมี flaxseed นะคะซึ่งรู้อยู่แล้วว่า flaxseed อัลมอนด์ลูกเดือยพวกนี้คือสุดยอดธัญพืชนะคะที่บำรุงคนก่อนท้องคนท้องคนให้นมแม้กระทั่งเด็กที่กำลังเริ่มฝึกทานอาหารน่ะนะก็ให้เขากินได้เลยนะคะทานได้ทุกช่วงครูก้อยก็เลยเปลี่ยนเป็น mix กับ pistachio milk แทนแล้วก็ mix กับไอ้เจ้าตัว นมวอลนัทแทนเพื่อความหลากหลายนะคะเพื่อความหลากหลายเอาเป็นตามนี้เนาะนะคะ อันนี้เดี๋ยวสามีก็ต้องมากินนะคะน้ำผึ้งชันโรง เช้า1ช้อนเย็น1ช้อนจริงๆต้องชงกับไอ้เจ้าตัวรากปลาไหลเผือกนะคะอันนี้บำรุงสเปิร์มงานวิจัยระดับโลก700กว่าฉบับเคยไลฟ์บอกไปแล้วมะกรูดกินไปแล้วค่ะตอนตื่น นี่นะคะ เฮ้ยมีคนบอกว่าเราผอมลงเยอะเลยเหรอ ก็อาหารการกิน คะ นี่ค่ะเดี๋ยวทำ mix อันนี้นิดนึง อ่ะโอเค จะเริ่มนะคะ รีบนิดนึงนะคะเพราะว่าเขานัด10 โมงแล้วก็ค่อนข้างที่จะรถติด น้ำหนักลงตั้งแต่แรกข้อ10 โลอ่ะแม่แต่ตอนนี้ยังค้างอยู่ประมาณตั้ง 5-6 โลไม่ผอมหรอก แต่ว่าเราก็ไม่ได้กินอะไรที่มันอ้วนเพิ่มไง อันนี้ pistachio milk นะครูก็ใส่เข้าไป เดี๋ยวลองท้องไปหน่อย คือที่นนเขาก็มีอาหารให้เราแหละแต่ว่ามันเป็นอาหารกองอ่ะแม่ เราก็อย่าไปคาดหวังว่ามันจะมีแบบ สารอาหารอะไรเยอะแยะใช่ไหมอันนี้ครูก็ mix กับไอ้เจ้าตัว walnut milk นะคะคือเพิ่มโปรตีนจากถั่วต่างๆให้หลากหลาย นะคะ คือเรากินโปรตีนตั้งแต่เราอยู่ในท้องอะตั้งแต่ก่อนท้องอะเห็นไหมผมเราเห็นไหมคะก็ไม่ร่วงนะคะผิวเราอย่างนี้นะคะก็แบบไม่สากนะคะเพราะโปรตีนนี่มันคือมีหน้าที่ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอสร้างเนื้อเยื่ออยู่แล้วอ่ะครูก็ mix นม2ชนิดนะคะอันนี้เป็นมื้อเช้าแล้วก็ จะใส่เจ้าตัวขอช้อนหน่อยจ้ะ Good Grain ใส่เจ้าตัว Good Grain ตัวนี้ Good Grain ตัวนี้ครูก็ mix มาให้คือปกติเนี่ยเคยซื้ออยู่นี่ก็คือซื้อเป็นอัลมอนด์ผงต่างหาก flaxseed เนี่ยครูก้อยเคยกิน flaxseed ที่มันเป็นน้ำมัน flaxseed เป็นเม็ดเป็นแคปซูลนะคะเพราะว่าไอความโดดเด่นของ flaxseed ก็คือมันให้กรดไขมันดีก็คือโอเมก้า369นะคะทำให้เซลล์ไข่เราสวยนะคะแล้วก็เจ้าตัวลูกเดือยเนี่ยมันมีแคลเซียมสูงครูก้อยก็กินมาตลอดปกติจะต้มคือซื้อมาเป็นเม็ดๆแล้วก็ต้มแต่บางทีมันค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอะยุ่งยากเพราะมันต้องแช่น้ำ7 ชั่วโมงอีกอะไรอีกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยกินแบบเป็นบดอันนี้คือบดสดๆนะคะแม่ออร์แกนิกบดสดๆไม่มีสารกันบูดนะคะบดให้ทุกรอบ ของเข้าวันนี้นะคะของเข้าวันนี้รู้สึกว่ามีประมาณ60ถุงรีบไปจับจองนะจ๊ะบดใหม่ทุกรอบ นี่ค่ะ ผงมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ นะคะ3สหายนะคะอันนี้นะ flaxseed อัลมอนด์ลูกเดือยอ่ะใส่ลงไป จริงๆให้ใส่2ช้อนโต๊ะแต่ว่าเราหยิบช้อนชามาก็ ใส่ไป พอประมาณแล้วกันนี่เนาะ อันนี้เด็กๆอะค่ะให้เด็กๆกินได้เลย6เดือน7เดือนที่แบบ ทานอาหารแล้วอะเนาะอ่ะใส่ลงไป จริงใส่งาดำลงไปด้วยได้เลยนะแต่วันนี้อยากจะทำสูตรเป็นแบบนี้ให้ดูบ้างนะคะแล้วก็อะโวคาโดนะคะขอมีดกับไอ เขียงหน่อยค่ะ อะโวคาโด เดี๋ยวของสามีด้วยนะคะ อันนี้เราให้สามีทานด้วย มีดใหญ่จ้ะ ของสามีก็ใส่อัลมอนด์ไปแล้วกันใส่นมอัลมอนด์ อันนี้คือสูตร original นะคะไม่เติมน้ำตาลนะ สูตร original โอ้แค่นี้ก็อิ่มแล้วอะค่ะบางทีมื้อเช้าครูก้อยก็ไม่ได้กินข้าวนะคะก็จะกินพวกธัญพืชพวกโปรตีนพวกอะไรพวกนี้ค่ะเพราะว่า จะเน้นอาหารพวกโปรตีนมากกว่าที่เป็นแป้ง หรือเป็นคาร์โบไฮเดรตนะคะอันนี้เอาทำของตัวเองก่อนเนาะ ของตัวเองก็ใช้เป็นอะโวคาโด นี่ค่ะ อะโวคาโดเลือกที่มันแบบกดแล้วยุบอะเนี่ยกดแล้วยุบอย่างเงี้ยคือสุกแล้วอันนี้ค่อนข้างสุกเยอะแล้วแหละเพราะสีมันเริ่มจะเป็นม่วงๆแล้วนะคะ เราก็ ออกแบบนี้นะคะ โอเคชนรอบอย่างนี้นะคะแล้วก็บิดอย่างนี้นะคะ นี่นะคะอะโวคาโด นี่เนาะสุกพอดีนะคะสุกพอดีคนที่เลือกไม่เป็นก็ซื้อมาแล้วขมใช่ไหมคะอันนี้เอาเม็ดออกนะคะ ขมแล้วก็จะบอกว่าโอ๊ยอะโวคาโดไม่อร่อย <laughs> แสดงว่าเลือกไม่เป็นนะคะถ้าเลือกเป็นอะโวคาโดก็จะอร่อยนะคะ มันจะมันๆนะคะมันๆแต่ว่ามันเป็นไขมันดีคือผู้หญิงที่วางแผนท้องคนท้องนะคะคนให้นมอะไรพวกนี้ค่ะสิ่งที่ผลไม้อันดับหนึ่งเลยก็คืออะโวคาโดสุดยอดเลยนะคะโปรตีนสูงมากนะคะแล้วก็ให้กรดไขมันดีโอเมก้า369เหมือนกับคล้ายกับปลาทะเล คล้ายกับปลาทะเลน้ำลึกเลยมีโอเมก้า369ด้วยนะคะ โอเคนะเนี่ยค่ะ โอเมก้า369จากธรรมชาตินะคะ โอเคจริงๆถ้าใส่แค่ครึ่งผลถ้าเรากินบ่อยๆกินทุกวัน นะคะ เรียบร้อย ครูก้อยจะขอปั่นแล้วนะจริงๆใส่ไปเลยให้หมดทั้งผลไปเดี๋ยวให้สามีกินด้วยนี่เนาะ แค่นี้ก็อิ่มแล้วอะแม่ไม่จำเป็นต้องกินข้าวนะ ข้าวมันให้แป้งถ้ากินข้าวเนี่ยสังเกตนะครูก้อยจะกินข้าว สีแดงสีดำข้าวแดงก่ำข้าวหอมนิลข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวกล้องพวกนี้นะคะมันจะออกแนวธัญพืชแล้วมันก็จะสลายเป็นแป้ง ได้ช้านะคะทานนิดนึงก็อิ่มเร็วนะคะแล้วก็จะมีพวกวิตามินอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าข้าวขาวขัดสีนี่เรียบร้อยค่ะของครูก้อยแก้วใหญ่เลยนะก็ปิดฝาอันนี้เก็บให้หน่อยค่ะ เคลียร์พื้นที่หน่อย โอเคเดี๋ยวจะเริ่มปั่นนะคะ เริ่มปั่น 1 2 3เดี๋ยวนะ มือลื่นเพราะว่ามือโดนโลชั่น โอเค อันนี้ที่ปั่นนี่คือปั่นอะโวคาโดนะคะ เพราะว่าไอ้เจ้าตัวนี้มันเป็นผงอยู่แล้ว ถ้าแม่ชงกับพวกนมต่างๆอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องปั่นแล้วนะ จับเช็คได้เลย อันนี้คือกูก็ปั่นอะโวคาโดเนี่ยก็จะออกมาเขียวๆอย่างเงี้ยค่ะ ออกมาเขียวๆน่ากินมากเนาะ เดี๋ยวจะเทใส่ อันนี้ให้ดู นี่นะ เดี๋ยวแบ่งให้สามีด้วยก็ได้ คนละ อันนี้เดี๋ยวเรากิน เห็นไหมคะ อันนี้ให้เด็กกินได้เลยนะ เนี่ยเห็นไหม ป้อนเด็กอะค่ะ ป้อนเด็ก แล้วก็เราก็เอานมแม่ก็ได้ นมแม่มาใส่ใช่ไหมคะ หรือว่าอะโวคาโดเนี่ยค่ะ พวกเนี้ย หรือเราจะใส่งาดำเพิ่มแล้วบดปั่นเข้าไปอย่างเงี้ย เห็นไหมคะ ป้อนเด็กป้อนลูกได้เลย หอมมันนะคะ คนที่บำรุงไข่อ่ะทานได้เลย คือเราต้องกินโปรตีนเยอะๆไงคะ เพื่อให้ไข่เราอ้วนโต แล้วก็ผนังมดลูกเราหนาตัวสมบูรณ์ เดี๋ยวทำสูตรของสามีด้วยค่ะ ขอช้อนอีกนิดนึงค่ะ ทำสูตรสามีด้วยค่ะ มีดอีกทีค่ะ ทำสูตรสามีด้วย เพราะว่าสามีเนี่ยจะให้กินกล้วยหอมวันละ1ผลนะคะ เพราะว่าในกล้วยหอมนี่มีเจ้าตัวแมกนีเซียมโพแทสเซียมนะคะ แล้วก็มีพวกน้ำตาลฟรุกโตสเนาะ ที่จะเป็นเขาเรียกว่าพลังงานหรืออาหารของสเปิร์มนะคะ กินไป เมื่อวานก่อนเคยไลฟ์ไปแล้วว่าหญิงกินอะไรชายกินอะไรบำรุงนะ ครูก้อยบอกไปหมดแล้วที่เป็นอาหารที่มันบำรุงสเปิร์มของผู้ชายนะคะ ก็ให้สามีเรากินกล้วยด้วย นะคะ ไข่ต้มวันละ2ฟองด้วยนะ ผู้หญิงเนี่ยหาช่วงเวลาทานนะคะ ไม่จำเป็นต้องทานกับข้าวก็ได้นะคะ บ่ายๆนะ หรือวันไหน ตอนกลางคืนหิวๆใช่ไหมคะ เราก็ต้มติดเอาไว้ใช่ไหมคะ ของงาดำด้วยจ้ะ อันนี้เดี๋ยวทำให้สามีทานด้วยนะคะ กู๊ดเกรน เข้าวันนี้สดใหม่นะคะ ไม่มีสารกันบูด ถ้าแม่แกะแล้ว ปิดให้สนิทแล้วก็เก็บในตู้เย็นได้เลย ได้ 1-2 เดือนนะคะ แต่ว่าถ้าเรายังไม่แกะซองก็อยู่ได้ประมาณ 4-5 เดือน เนื่องจากว่าครูก้อยไม่ได้ใส่สารกันบูดนะคะ เพราะฉะนั้นการเก็บต้องเก็บให้ดีหน่อยเนาะ นะคะ แล้วมันก็จะหอมบดใหม่ คือจะนำวัตถุดิบมาเนี่ยเหมือน flaxseed เนี่ยเอามาจากต่างประเทศนะคะ เพราะมันไม่ใช่ของไทยนะคะ เอามาเป็นเม็ดๆ จากนั้นก็มาบดนะคะ มาเข้าเครื่องบดใหม่ทุกรอบนะคะ นี่ค่ะ นี่ flaxseed อัลมอนด์แล้วก็ลูกเดือยนะคะ ใส่ให้สามีนะคะ สเปิร์มก็ต้องบำรุง ร่างกายสามีก็ต้องบำรุง ใส่เข้าไป2ช้อนนะคะ เดี๋ยวของสามีเดี๋ยวเติม <laughs> อีกสูตรหนึ่งให้ด้วยเป็นงาดำนะคะ เอ๊ะ งาดำยังไม่เข้าหรือเปล่า หรือเข้าแล้ว งาดำเข้าวันที่8ค่ะ งาดำเข้าวันที่8นะคะ เนื่องจากว่างาดำก็ต้องเอาเป็นเม็ดๆเป็นออร์แกนิกนะคะ แล้วก็มาอบไม่ใช่มาอบค่ะ มาคั่วของครูก้อยพิเศษคือคั่วเตาถ่านแบบ homemade มันก็เลยอาจจะใช้เวลานานนิดนึง จะหอมมาก ถ้าใครได้ทานก็จะหอมแตกต่างนะคะ แล้วก็เป็น ไม่ใส่สารกันบูดนะคะ ฉีกซองแล้วก็ควรจะทานให้หมดใน 1-2 เดือนเนี่ยมันหอมอร่อยมาก แล้วก็ texture มันก็จะแบบให้เคี้ยวได้อะ ไม่ได้แบบป่นละเอียดมาก นี่นะหอมมากเนี่ยเปิดปุ๊บหอมมาก เซซามินสูงนะคะเป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระเนาะ ทำให้ไข่สวยแล้วก็ protect สเปิร์มนะคะจากป้องกันความเสียหายนะคะ อันนี้ของสามีเนาะแล้วก็ เหมือนเดิม นะคะ จริงๆของผู้หญิงก็ใส่งาดำไปด้วยก็ได้นะคะ แต่ว่าทำให้ดูสองแบบ มือลื่น หนึ่งสองสาม เรียบร้อยครูก้อยแค่ต้องการปั่นกล้วยนะคะ ให้มันเป็นสมูทตี้แค่นั้นเอง อันนี้ของคุณผู้ชายนะคะอันนี้ของคุณผู้ชายเป็นกล้วยกินหน่อย กล้วยนี่อร่อยล้ำเลย แต่ถ้าผู้หญิงที่บำรุงไข่อะครูก้อยไม่แนะนำให้ทานผลไม้ที่มีรสหวาน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยู่ในช่วงที่บำรุงไข่อยู่ก็ยังไม่ต้องทานกล้วยนะคะ เดี๋ยวเราเก็บไข่อะไรให้เสร็จอยู่ในช่วงเตรียมผนังแล้วเดี๋ยวเริ่มทานกล้วยได้บ้าง แต่ว่าอย่าเพิ่งไปกินของหวานมากให้ท้องก่อนนะคะ แต่พอตอนท้องเราก็อย่าไปกินของหวานเยอะนะคะ เดี๋ยวจะเป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์โอเค ครูก้อยขอทานของครูก้อยก่อนและอันนี้คือของสามีนะคะ
ก้อยเร็วเดี๋ยวจะเลท
เสร็จแล้ว บ๊ายบาย เดี๋ยวเลทไม่ได้ บ๊ายบาย แชร์สูตรให้ ลอกนะคะแม่ <laughs> ของดีมีประโยชน์กินดีก็ท้องได้ค่ะ บ๊ายบาย มีข่าวดี คุณ อ่านว่าอะไรอ่ะ จิ๊บ น่ารักเหรอ ครูก้อยหนูท้องจากการบำรุงตามครูก้อยค่ะ ตอนนี้10 สัปดาห์แล้วมีภาวะแท้งคุกคาม เดี๋ยวไปพบคุณหมอนะคะ คุณหมออาจจะฉีดยากันแท้งให้ แล้วก็อย่าไปยกของหนักนะคะ พยายามอยู่นิ่งๆ คนที่มีภาวะแท้งคุกคามอันเนี้ยหมออาจจะให้สอดฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนนะคะ สอดตามเวลาที่หมอกำหนด แล้วก็พยายามนอนพักเยอะๆนะ แล้วก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เดี๋ยวความเครียดจะทำให้มันไม่โอเค มันจะไม่ดีที่ความเครียด ไม่มีปัญหาหรอกค่ะ ขอให้ทุกอย่างราบรื่นนะคะ แม่บอกว่าทานนมยี่ห้อแอลินได้ไหมครูก็ไม่ได้มีปัญหากับยี่ห้ออะไร แต่ว่าครูก็ไม่แนะนำให้ทานนมวัวนะคะ เนื่องจากว่ามันจะทำให้ลูกเสี่ยงแพ้นมวัวเนาะ หรือคนที่กำลังบำรุงไข่อยู่ มันจะเป็นตัวที่ทำให้ก่อให้เกิดภาวะ PCOS อันนี้มีงานวิจัยในต่างประเทศนะคะ พวกนมวัวเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครเห็นในเพจครูก้อยจะแนะนำให้กินนมแพะแทนนะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ